ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดตากเราเปลี่ยนที่เล่นออกกำลังกายของเราวันนี้เราจะไปหาที่ใหม่ๆ feel ใหม่ๆหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองบ้างใครอยู่ต่างจังหวัดที่ดูวิดีโอของเราอยู่บอกได้นะเผื่ออยากให้เราไปเล่นที่ไหนเราจะไปหาเราจะได้ไปเล่นด้วยกันตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ จะมีทีมงานไว้ทำไมถ้ามีแล้วเอามานอนอย่างนี้
Buffet Killer Yeah, yeah. Buffet Killer
ถึงไหนแล้ว
อุทัยครับอุทัย
อ๋อนี่อุทัยแล้วเหรอ
ใช่ครับพี่
ทำไมทำไมกวางกูมาเอาไทยคราวที่แล้วมันไม่มันไม่เป็นภาพนี้วะหรือว่ามันคนละโซนเมืองกันวะ
ผมไม่ได้มากับพี่เลย
เอาใช่ขอโทษ เราจะใช้เวลาอีกนานไหม
จากตรงนี้ประมาณสองชั่วโมงครับ
สองชั่วโมง
ครับ
ซื้อมาหอมๆร้านนี้เป็นร้านฮอทดอกที่ขึ้นชื่อที่สุดครับของปั๊มปตทชัยนาทระหว่างทางเข้าอุทัยธานีเป็นคุณยายแก่ๆน่ารักน่ารัก ทำขายอยู่ไม่ต้องห่วงเรื่องไส้กรอกครับจัดมาคำที่สองแล้วแป้งล้วน โค้ชเบนซ์บอกว่าแป้งบัฟเฟิลแป้งอะไรพวกนี้เนี่ยกินได้กินได้เพราะว่ามันเป็นพลังงานครับพี่กินเข้าไปเลยเพราะไงพี่เล่นถึงอยู่แล้วแต่เนี่ยกูไม่เล่นมาสองวันละสามวันแล้วนี่หว่าก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ชอบเล่นหนักเพราะว่า เล่นหนักกินให้ตายยังไงก็หมด
Buffet Killer Yeah, yeah. Buffet Killer
ตื่นมาปะเนี่ย
ไม่ได้ดื่มครับ
Buffet Killer Yeah,
ถึงแล้วเหรอ
ใช่ครับพี่
นี่คือทางเข้าร้านนะครับ แล้วถึงแล้ว
พอเดินมาปั๊บ พวกก็ตกหนักลง เหมือนต้อนรับ ถึงตัวไป ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านฮักปิงร้านนี้ต้องมาแม้มันจะไม่ใช่บุฟเฟ่ต์เพราะว่ามันเป็นร้านที่จ้าบที่สุดที่เราหาเจอและเราสนใจเมนูอาหารหลากหลายของเขาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรทานบ้างขอเมนูครับ อ้าว ขอเมนูหน่อยครับ เหมือนพูดคนเดียวนะแล้วก็หันไปไม่เจอใครอ่ะเมื่อกี้ยังอยู่กันอยู่เลยขอบคุณครับ เอางี้ดีกว่าเราสอบถามดีกว่าครับ สอบถามอาหารหน่อยครับผมผมเมื่อกี้ผมเห็นมีที่เขียนว่าฮักปิงเรามีเมนูฮักปิงกี่อย่างครับ
ปลาพุงแตก ถ้าเป็นฮักปิงจริงๆจะมีประมาณห้าอย่าง
ห้าอย่างมีอะไรบ้างครับ
ปลาพุงแตกค่ะ
ปลาพุงแตก
ปลาฮักปิง
ปลาฮักปิง
ขาหมูฮักปิง
ขาหมูฮักปิง
ต้มยำปลาคังอะค่ะใช่ก็จะเป็นปลาแม่น้ำใช่ค่ะ
ต้มยำปลาคังอ๋อนี่ก็ฮักปิงหมดเลย อ๋อโอ้ที่เน้นปลาเนอะ
ค่ะอาหารฟิวชั่นของที่นี่ก็จะเป็นยำผักกูด
โอเคงั้นผมขอ ห้าอย่างนี้ห้าเมนูสำหรับฮักปิงมีปลาพุงแตกยำผักกูดปะต้มยำปลาคังแล้วก็ขาหมูนั่นแหละประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของมันกันว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงแต่ว่าไปดูบรรยากาศร้านกันก่อนดีกว่าไปเลย
Buffet Killer Yeah, yeah. Buffet Killer
อาหารมาแล้วครับ
Kill, kill. Buffet Killer.
ยังไม่กินอ่ะ
ผมพยายามเรียกพี่เขาอยู่พี่พนักงานเขาก็มองหันมาหามองกูแล้วก็แบบทำตาปิบๆใส่แต่ไม่มีใครเดินมาหากูสักคนแต่กูพยายามจะบอกว่าไอ้นี่กูลืมข้าว <laughs> ค่าข้าวโถน ใจฟอ จ้าสิ่งที่เราได้มาเป็นอย่างแรกนะฮะก็คือต้มยำปลาคังนะครับอันนี้น้ำลายไหลกลืนตลอดเวลาเลย ความแม่น้ำครับ ปลาคัง บายนะครับ อืม อืมอืม นี่เผ็ดจริง โคตรแซ่บ อือดู ความหม้อข้าวน่ารักขอบคุณครับ อันนี้เป็นแกงที่บ้าน เหี้ยเฟียวอ่ะ ต่อไป อันนี้คือ อะไรนะยำผักหวานป่ะใช่ป่ะ
ผักกูดพี่
ผักกูด
จะสองสั่งสองได้หนึ่ง
อืม รสชาติอาหารจะเป็นรสชาติรสรสค่อนข้างรสจัดจากสองอย่างที่เราชิมมานะครับ ที่เนี่ยเขาจะค่อนข้างถึงเครื่องไม่ค่อยงกอ่ะมีเท่าไหร่ใส่เครื่องเครื่องแน่นๆ อืมไอ้ที่โคตรลงตัวลงตัวลงตัวเห็นยังแบบเนี้ยฟูๆมากับปลาทอดหวานเปรี้ยวอ่ะมันเปรี้ยวเค็มอะไร ไอ้ที่อันนี้โคตรอร่อยเลยอ่ะอันนี้คือกูให้เลยคอมเมนต์เลยจากใจตัวเนี้ยคนเดียวก็ได้ ปลาตัวต่อไปอันนี้คือปลาฮักปิง บอกว่า รสชาติสูตรของปลาฮักปิงเป็นสูตรของที่นี่เฉพาะ มีมหกรรมทัวร์ อืม ไอ้เหี้ย เนาะ อธิบายไม่ถูกว่ะ โอ้พูดอะไรไม่ออกเลยอ่ะตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวตัวนั้นลืมไปนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เด็ดมาก สิ่งที่ขาดไปมาถึงแล้ว
ขาหมูฮักปิงค่ะ
ในเวลาขาหมู ฮักปิงอือหืออือหือ โคตรแน่น ถ้าตามสไตล์โค้ชเขาจะบอกก็จะบอกว่าไอ้ส่วนนี้อย่าไปกินครับพี่ของทอดของมันใครเขาไปกินกันแต่ Buffet Killer ครับ เราเลือกแล้ว อืม น้ำจิ้มโคตรแซ่บ แซ่บมาก ชิมกันไปครบแล้วตอนนี้ขออนุญาตกินอย่างมีความสุขจ้ะ
Buffet Killer. Kill, kill. Buffet Killer.
Buffet Killer.
สำหรับใครที่ผ่านมานะครับกำแพงตากนะครับเส้นนี้นะฮะก็แวะมากันได้ครับกับฮักปิง search ใน Google ได้เลยนะหาไม่ยากครับอาหารอร่อยราคาถูกเวลาจะมาก็พยายามดูเวลาด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เท่าที่ได้ยินมาคือก็หมดแล้วนะครับเมนูปลาต่างๆที่เป็น signature ในร้านก็หมดหมดแล้วนะครับก็ไม่มีแดกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นรีบนิดนึงนะครับเวลาจะมานะครับฝรั่งหล่อมากเจ็ดมากเดินมายิ้มให้กูด้วยเฮ้ย
Hello and uh, welcome to Hakping. This restaurant is based within close to Kamphaeng Phet and Tak, more close to Wang Jiao. You'll see many signs coming towards Hakping saying Hakping with Wi-Fi, restaurant and cafe.
อ้ย
Thank you very much.
thank you เป็นไงล่ะมึง <laughs> นี่ครับฮักปิงมีของดีแบบนี้ให้มาเสพกันนะฮะก็ลองมาสนุกกับน้องเขาดูแล้วน้องเขาอยู่ทุกวันนะครับฮักปิงยินดีต้อนรับครับแล้วเจอกันไปต่อไป
เขาว่าจะพาเราไปที่ศาลพระเจ้าตากสินครับ ประมาณ สามสิบ นาที จากร้านเมื่อกี้
ตอนนี้เรามาถึงแล้วกับที่นี่ครับศาลเจ้าพ่อตากสินเราจะมาขอพรกันสักหน่อยไหนเรามาเมืองตากทั้งทีเราก็เคารพสักการะสักนิดหนึ่งนะฮะ ไป ก็จบไปมาเมืองตากก็ต้องไหว้พระเจ้าตาก ไปที่พักกันก่อนเดี๋ยว เราต้องไปออกกำลังกาย หลังจากที่เราไปกินร้านเมื่อกี้มาเราก็ต้องออกกำลังกายอย่างที่รู้กันครับกินเล่นเทปนี้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วกินเสร็จก็ต้องเล่นไปไป ออกกำลังกายอย่างหนักเพื่อสิ่งนี้เอาเอาเอาไอ้เหี้ยเอาหักเอาหัก ตอนนี้เราเจอแล้วเราเจอยิมแล้วยิมอยู่ฝั่งนู้นแต่พอเราเจอยิมเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีสนามบาสนะมีลู่วิ่งก็เลยเลือกที่จะเข้ามาเดินดูก็เป็นงานออกกำลังกายแบบเบาๆครับตรงนู้นมีมหกรรมวัยรุ่น
เข้าไปเล่นหรือเข้าไป
ไปดิไป ตอนตอนเด็กกูตัวประมาณนี้แหละ
พี่ครับ ลองลองบ้างครับ
อ๋อ แม่งเป็นไปไม่ได้ เชี่ยโคตรหนัก ดูฝั่งนู้นไหมเราเราห่างๆก่อนห่างๆก่อนไหมห่างๆก่อนไหม อ๋อ
ฝั่งนี้บอล อย่างดีดูดู
หลังจากที่เรายืนดูกันมาสักพักแล้วก็ทำให้รู้ว่าน่าจะเป็นเหมือนการรวมตัวกันเพื่อออกกำลังกายอาจจะไปสำหรับสมัครทหารตำรวจหรือไม่ก็อาจจะเป็นการแข่งเป็นเรื่องเป็นราวเจ็ดแม่ คือแต่ละคนที่นี่ค่อนข้างโหดพอสมควรในการเล่น เราไปหาพี่นู่นดีกว่าที่เมื่อกี้เขาเหมือนเป็นคนแบบอธิบายเป็นคนบอกน้องๆอะไรเงี้ย มึงจะวนแล้วมึงจะกล้าเข้าไปทักเลยปะล่ะ สอบสอบถามได้ไหมครับผมอยาก
ได้ครับ
สอบถามพี่อยากรู้ว่าอันนี้รวมกันอะไรยังไงพี่เล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมครับ
เอ่อเริ่มแรกเลยมีคนเล่นไม่กี่คนครับเล่นประมาณสามสี่คนเล่นกับน้องที่รุ่นๆเก่าๆตอนนี้เขาไปสอบติดทหารอะไรต่างๆครับ
อ๋อ
มีอาชีพเป็นทหารแล้วก็แยกย้ายกันไปผมก็เล่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนมีเด็กๆน่าจะไปเข้าหูเด็กที่แบบ อยากจะเรียนรอดอแล้วไม่มีพื้นฐาน
อ่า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 
เราต้องใช้ร่างกายโดยการดันพื้นวิ่ง
ร่างกาย อืม
ซิทอัพอะไรเงี้ยเด็กก็มาขอให้
สอนให้อย่างเงี้ยพี่
ใช้คำว่าแนะนำดีกว่า <laughs> ผมก็สอนพื้นฐานด้วยการดันพื้นก่อน
อ๋อแนะนำโอเค โอเค อืม
ดันพื้นแล้วก็ dip เพื่อให้แขนมีพลัง
ดิฟ
โอ้ dip dip ให้ดูหน่อย อ่า dip
โอโอโอค้างก่อนโอค้างไว้ข้างบนข้างบนค้างไว้โอรอนะเดี๋ยวเพิ่งลงดิเพิ่งลงดิขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนโอขึ้นมาอ่ะลงลงมาลงลง อ่ะโอขึ้น อ่ะลง โอขึ้น สุดยอดโอเห็นแล้วกูมีความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งกูอาจจะทำได้แต่กูต้องเอาไอ้ตรงเนี้ยให้กูเท่าเท่าน้องเขาก่อนนะ
แนะนำท่าพุ่งหลังเลยครับ
พุ่งหลังอะครับ
ครับผมพุ่งหลัง อ่าเอิร์ดเอิร์ดท่าพุ่งหลังสี่จังหวะ
หนึ่ง สอง
สามสี่
สี่หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สาม
อันนี้พี่เล่นมากี่ปีแล้วครับ
เฉพาะผมผมคนเดียวเจ็ดปีครับ
มีคำถามสั้นๆครับ <laughs> พี่ทำงานอะไร
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับตำรวจสายตรวจมอเตอร์ไซค์ตรวจภายในเขตอบจ
อ๋อ โอเคเราแยกไหมเอาว่าเดี๋ยวจะโดนค้นกับเขาหรือเปล่า
ตอนเล่น
<laughs> แล้วทำไมพี่ถึงมาเล่นอันนี้อ่ะ
คือ ผมเล่นกีฬาฟุตบอลแล้วก็เกิดอาการบาดเจ็บเข่าหลุดข้อหลุดหลังอักเสบอะไรเงี้ยผมก็เลยหยุดแล้วก็มาวิ่งรอบอบจเนี่ยบังเอิญมาเจออุปกรณ์การเล่นก็มาดึงเล่นเราดึงเลยเราหลังเรามันดีขึ้น
อืม อืม อื
ก็เลยมาต่อเนื่อง
ม ถ้าอย่างผมอยากจะลองออกกำลังกายเล่นอะไรแบบเนี้ยพี่ผมควรจะต้องเริ่มจากอะไร
รถรถมาแนะนำหน่อยได้ได้ได้
<laughs> เชิญครับพี่โลครับ
ผมก็ดูจากพวก YouTube ต่างประเทศ แล้วก็ของบ้านเราประเทศไทย
เออ
เพราะบ้านเรากีฬาพวกเนี้ยเพิ่งมาจริงจังช่วงสามปี
สามปีนี้อืมอย่างอย่างผมครับอย่างผมผมจะเริ่มเล่นผมควรจะเริ่มเล่นจากอะไรก่อน
วิดพื้นโหนบาร์ให้ได้พี่
โอ้เย็ดแน่ <laughs> วิดพื้นผมบ้าได้
วิดพื้นโหนบาร์ dip นี่เป็นท่าพื้นฐานเลยพี่
ใช่ง่ายๆดันดึง dip
ดันดึงดิฟ
ใช่พี่
ครับผมดันดึง dip
เดี๋ยวก่อนนะอย่ามาให้ตอนนี้อย่าอย่ามาอย่ามาคาดหวังว่ากูจะเล่นเลยไม่ใช่ <laughs> ให้ให้กูทำใจ
ดันดันดันตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ
ดันตัวนี้ก่อน
ลงเท่าที่เราลงแล้วสามารถขึ้นได้ ฝึกแขนให้มันแข็งแรงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปพื้นราบ
ลองอันนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ได้
ต้องกี่ทีอะพี่
พี่ลองลองดูเท่าที่แรงที่แบบว่างัดได้
แสดงว่ามีพื้นฐานอยู่แล้ว
โหโอเค อ่ะอันนี้วิดพื้นแล้วต่อไปคือ
ดันดึงดิฟ
ดันดึงดิฟว่าเลิกตรงนี้แหละดีแล้วผมอยากลดความอ้วนมีการบ้านให้ผมกลับไปแบบเล่นที่บ้านหรืออะไรได้บ้างไหมพี่
เล่นพื้นๆก็ได้ squat ดันพื้นแล้วก็พุ่งหลังคือเล่นไปช้าๆเรื่อยๆลองลองทำพุ่งพุ่งหลังดูไหม
พุ่งหลัง
อ่า เคสเคสมามานี่เคสมา อันนี้เร็วช้าๆสอนพี่เขาด้วย
ให้กูเล่นด้วย
แนะนำ
ขั้นแรกก็ squat ก่อนครับ
พื้นฐานเด็กๆครับ
พี่ พี่ครับอ่ะพร้อมครับ
ครับ เยี่ยมครับ จะได้ระบบหายใจด้วยครับ
พี่เอ้ย
โอเค
โอเค
ต่อไปดันพื้นครับ
อะไรก็อย่างเงี้ย
ดันพื้นดันพื้นดันพื้นก่อน
ดันพื้นเลยใช่ไหม
ดันพื้นก่อน
เอาขาเหยียบไปข้างหลังเลยครับ
เยี่ยมเลยครับ
สาม
แข็งแรงครับแข็งแรง
สี่ครับ ห้าครับ
โอ้แต่รู้รู้สึกว่าถ้าเล่นพุ่งหลังคงจะลุกขึ้นยากครับ งั้นก็ squat jump ก็ได้ครับ squat jump
squat jump
กระโดดเท่าที่เรากระโดดได้
squat jump คือเหมือนเดิมแต่กระโดดขึ้น
ใช่ squat แล้วก็กระโดดขึ้น ลงเท่าที่ลงได้
ให้กูหายใจแป๊บนึงได้ไหมสมมุติว่า cut ก่อน แป๊บนึง สามท่าเมื่อกี้ทำให้น้ำหนักลงดีวิดพื้นพุ่งหลัง squat น้ำหนักจะลงดีโอเคต่อไปเป็น squat กระโดดอันนี้ใช่ไหมพี่
เล่นเป็นเซตก็ได้ฮะ เซตละห้าครั้งก็ได้ครับ เซตละห้าครั้งแล้วคราวนี้ก็ตั้งเวลากำหนดให้ตัวเองจะพักสักสามสิบวิหรือสี่สิบวิ
สามสิบวิเองเหรอพี่
จะได้คือ จะได้บังคับตัวเองไงฮะเล่นเป็นเซตก็ได้จะเอาห้าเซตต่อวัน
อ๋อเอาห้าเซตต่อวันก็ได้เซตหนึ่งต้องกี่ครั้งพี่
ก็เอาเท่าที่เราไหวน่าจะสักห้าครั้ง
ห้าทีก่อน
เดี๋ยวถ้าแข็งแรงแล้วเราค่อยเพิ่มเพิ่มจำนวนๆใช่
ไปเรื่อยๆวันละห้าเซตใช่ป่ะเซตละห้าครั้ง ต่อท่าสามท่านี้ เดี๋ยวเราค่อยๆพัฒนานะ ค่อยๆฝึกไป ขอพักหายใจสักแป๊บหนึ่งก่อน ดูน้องๆเล่นก่อน ดูน้องๆเล่นก่อน พี่ฝากหน่อยว่าถ้าสมมุติว่ามาที่ตากหรือคนที่ตากจังหวัดใกล้เคียงอยากมาเล่นเราจะติดต่อเล่นยังไงที่ไหนยังไงได้บ้างพี่
ไม่ต้องติดต่อที่ไหนครับ ตรงมาที่นี่เลยอบจตาก
อบจตากเล่นเมื่อไหนบ้างพี่ส่วนใหญ่
ครับ ทุกวันไม่มีเว้นครับ
กี่โมงครับ
ตั้งแต่ห้าโมงครึ่งไปถึงสองทุ่มครับ
ห้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มทุกวัน
ใช่ใช่ครับ มีคนแนะนำท่ามีอะไรอย่างผมพี่โรจน์เนี่ยเขาจะแนะนำท่ายาก
อ๋อ อ๋อพี่โรจน์คอยอ๋อ
ใช่ครับ ผมก็จะแนะนำเรื่องพื้นๆเรื่องสร้างกล้ามเนื้อก่อน แล้วก็จะให้พี่โรจน์ก็ต่อยอดเรื่องท่าให้
โอเคงั้นขอบคุณพี่มากครับสำหรับความรู้วันนี้ครับเดี๋ยว
ครับ
ไว้เดี๋ยวผมแอบอาจจะจอยแป๊บหนึ่ง
ได้ครับได้ครับครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับผมครับ
Buffet Killer
ยาว
Buffet Killer
โอ้ยเหี้ยสสควอตอันนี้เหรอสควอตหนึ่งทีแล้วยกกลับไปนู่นเหรอพี่
ไม่ใช่ฮะเดี๋ยวข้ามยางอ่า squat ก่อนครับ squat
สควอตก่อน
อ่าแล้วเดินเดินข้ามยางครับ
Buffet Killer
แล้วแล้วมือมากดที่ยางครับ อ่าแล้วต่อไปยกยางทิ้งครับ
กะแดกแดกแม่งเข้าไปเถิดแดกมุมมามแดกสวาปามแดกให้ประสาทแดก
แล้วหลังตรงครับ อ่าครับครับ
แดกให้หมดจดเหมือนโจรปล้นแดกให้ร้านมันจำแดกคนเดียวเดี๋ยวเพื่อนกูมาเป็นพันแดกแม่งเข้าไป
ข้ามข้ามยางครับ ข้ามยางครับ ข้ามยางครับ squat นะครับ squat หนึ่งทีครับ
มีปัญญาแดกเข้าไปแดกให้เรียบแดกให้เกลี้ยงแดกจะเป็นจะตายแดกเอาโล่แดกชิบหายแดกจะอ้วกแตกแดกเหมือนมะเร็งแดกแดกแล้วก็แดกอีกยังไม่พอแดกกูยังไม่พอ
squat หนึ่งทีครับ อ่าครับแล้วข้ามยางมาครับ ข้ามยางครับ อ่าครับผมยกยางครับ ยกยางทิ้งไปเลยครับ ยาวสักกี่นาทีครับ เอาหลังตรงหน่อยครับเปิดหลังตรงหน่อย
แดกประจานแดกแบบเปิดเผยแดกแบบลุกลานเหมือนก็แดกฟรีแดกดีกูชวนแดกเอาคนมาแดกแดกเหมือนแดกฟรีแดกเหมือนก็แจก
อ่า
ไหนมึงบอกกูว่าปิดรายการแล้วไง
ฟรี อย่าคิดหนี
พี่พี่เขาเอากูเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
มีของก็ปล่อยของอย่าท้าทายนะ